สมูทตี้แก้วมังกรกีวีกับเครื่องทำน้ำแข็ง HUP 120 วัตถุดิบ แก้วมังกร กีวี น้ำผึ้ง เกลือป่น เลมอน น้ำแข็งหัวกระสุนจากเครื่อง HUP 120 วิธีทำ กีวี แก้วมังกร น้ำผึ้ง เกลือป่นเล็กน้อย น้ำแข็งก้อน ปั่นส่วนผสมให้เข้ากัน เทใส่แก้วที่แต่งขอบด้วยเกลือป่นและน้ำเลมอน แต่งความสวยงามด้วยแก้วมังกร สมูทตี้แก้วมังกรกีวีกับเครื่องทำน้ำแข็ง HUP 120